ไปหาปลามา เออ โอ้ปลาโลมาอู้อู้
วันนี้นะครับวันที่สาม ฮะวันที่สามแล้ว สัมภาษณ์นั่นกี่สัมภาษณ์เป็นวันที่จะตกเหยื่อสดนะครับ ฮายุมิเกียวจัง วันที่สามนะครับไดโจบุ no ไดโจบุ no ไดโจบุ fish fishing is hard yeah stress stress yeah นะ นะนั้น ก็คือเขากดดันอะกดดันพอญี่ปุ่นเป็นคนหนึ่งกดดันกดดันจนจะร้องไห้นะครับเพราะว่า มันเป็นเกมที่ต้องแบบว่า จะอยู่ต่ำไม่ได้อะทุกคนต้องสู้สู้เพื่อศักดิ์ศรีอะ กูละคนก็ลุก นะ มันเป็นงานใหญ่อะคืองานใหญ่ของบราซิลงานใหญ่ของญี่ปุ่นเลยอะเขาถ่ายทอดเขา <laughs> คือเขาเอาตัวตัวตัวใหญ่ๆญี่ปุ่นมามาสู้กันนะฉะนั้นญี่ปุ่นนะเป็นประเทศที่แบบว่า ต้องต้องจริงจังผลงานต้องได้อะแล้วนี่เขาอยู่ท้ายตารางไงพอเขาอยู่ท้ายตารางอะเขาก็แบบว่ายอมรับไม่ได้อะ ยอมรับไม่ได้ผมก็ยอมรับไม่ได้ นะเพราะกดดันจะร้องไห้ มันยากนะเพราะว่าถ้าถ้า plan จะไปเอาของใหญ่อะมันก็จะยากถ้าไม่ถ้าเกิดไม่ได้อะถ้าเกิดไม่ได้แล้วก็ต้องมาดิ้นรนตอนท้ายอะอย่างผมดิ้นรนตอนท้ายตรงนั้นเลยเอาเวลาครึ่งค่อนวันไปหาอะไรที่มันได้แต้มเยอะแต่มีความเสี่ยงถ้าโชคดีเจอเจอก็รวย แต่มาถึงขั้นนี้แล้วเดินไปเดินมาหน่อยนะเพราะว่า มาคนเดียวเว้ย <laughs> คนหนึ่งก็มีทีมไหมเนี่ย ยังไงก็ต้องสู้ตายกันไปข้างหนึ่ง
Hey, good morning.
น้ำเกียวสั่ง
Hi.
ดูไดโจบุ today
Yeah, get, getting got much better, much better.
better better
Yeah,
uh good luck today
yeah. Eh,
good luck today
Okay, you too. We catch, we catch big piraiba today, okay?
<laughs> you you fish bottom fishing? I never see you fish bottom fishing. You fish?
Oh, but today I do. I, I do all day
Oh, you did you do today you do.
today, today.
I thought you gonna do
Yeah, yeah,
Piranha?
yeah.
No.
No, no. <laughs> Today?
<laughs> Never seen Namiki like that.
Yeah.
<laughs> Okay
Yeah, let,
okay
let's try. We try.
okay okay
<laughs> Catch big piraiba.
Yeah, กัมปะเตะ
No machine can catch.
โอเค no machine gun อ่าวันนี้ตกเหยื่อสดเนี่ยไม่เคยเห็นนะเมื่อกี้ตกเหยื่อสดวันนี้ต้องมาตกเหยื่อสดแต่ตกได้ตกได้ทั้งสองอย่างอ่าเดี๋ยวมาติดตามกันนะอ่านะครับวันนี้ <laughs> มาแก้เชือกเองชีวิตกู ต้องมาแก้เชือกเองนะมาคนเดียวไม่มีทีม อ่ะนะครับเราเรือเราออกเรือเราออกเรือได้นะ Good luck นะ Good luck อันนี้เมื่อวานเขาได้แต้มสูงสุดนะผู้หญิงคนนี้เออบอกแล้วผู้หญิงผู้ชายเท่ากันงานตกปลาเมื่อวานเขาเขาตกแต่อโรน่าอย่างเดียวตกได้อโรน่าสิบเอ็ดตัวเป็นไปได้ไงมันต้องกัดกี่ตัวถึงติดติดครบสิบเอ็ดตัวตกยากมานะได้อโรน่าสิบเอ็ดตัวได้ถึงเห็นไหมถ้าตก steady steady จะได้แต้มแบบหลักร้อยอ่ะแต่ถ้าจะเอาแบบว่าโอ้โหเยอะๆต้องตกปลาใหญ่จะได้ร้อยกลางต้นต้นร้อยกลางๆอะไรเงี้ยถ้าตกปลาแบบ ทั้งวันทุ่มมาโรโรน่าทั้งวันเขาได้สิบกว่าตัวนะครับ และอย่างวันแรกเอออีกคนหนึ่งได้ตัวเดียวแต่ปลาใหญ่เลยหกร้อย Hi โอ้โห Shit I, I got my balls. Oh yeah, good. Life jacket is here. Life jacket is here. Soon soon. <laughs> Okay, qual é o nome?
Josielton.
โอ้โจเซ่อัลตันโจเซ่โอเซ่
É.
โอเคนี่โจเซ่นะครับโจเซ่วันนี้จะเป็นคนคือเราจะจับฉลากทุกวันจับฉลากว่าใครโอ้ โปโบโต no
É.
<laughs> นึกว่าเสียงปลาโลมามาแล้วเสียงเขาขูดทรายอ่าโจเซ่นะทุกวันอ่ะเราจะจับฉลากว่าใครอ่ะจะได้ไปเรือลำไหนฉะนั้นมันจะไม่มีการหัวกระต่ายอะไรอย่างงี้ก่อนนะเราต้องมาคุยกันตอนเช้าตอนเช้านั่นถึงตอนจับฉลาก วันนี้ดอนเจออนเจ อนเจ วันนี้จะไปไหนกันดี Pescar para pirarara sim Piraíba muito muito difícil
Difícil.
sim difícil
É mais difícil.
mais difícil
Mas pirarara sai mais fácil.
sim ก็บอกว่าปิราลาล่า red tail ง่ายกว่า Quando você última pegar última piraíba
Onde eu peguei?
Você
Onde eu peguei a última?
เออ
trinta, trinta dias.
trinta dia trinta dia โอ้ตกแรกกับตัวท้ายสามสิบเดือนที่แล้วอ่ะยากปะยากนะเขาตกได้ตัวท้ายสามสามสิบวันที่แล้วอ่ะฮะ maybe ฮะ โอเคนะคุยเนี่ยภาษาให้เตรียมมาพอได้ไม่มีล่ามอย่างญี่ปุ่นเขาแต่ว่าเราคุยกันได้นะครับก็เดี๋ยวจะไปตกเอ่อตรงที่น้ำไหลแรงๆนะครับเปิดตกเหยื่อปลอมด้วยจะได้เผื่อโดราด้าแบบเมื่อวานแล้วก็จะเอาเหยื่อเหยื่อพวกปิรันย่ามาเกี่ยวตกปลาอย่างอื่นนะครับถ้าไม่ได้ก็ค่อนวันก็จะเหมือนเดิมเขาคือซาริโนไปหาแต้มเพื่อ save ตูด <laughs> เพื่อไม่ให้ไม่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 มีแต้มนะครับมาวันนี้ยากหน่อยนะครับถ้าถ้าโชคดีลากมาก็ได้หลายคะแนนอยู่นะปิราล่าวิรายีบ้านะครับเอ่อจะกลับไปที่เดิมนะครับที่น้ำไหลเมื่อวานนะครับน้ำไหลตรงตรงที่มี เอ่อโดราด้าอยู่นะครับ เพราะว่าตรงที่มีโดราด้านั่นน่ะมันมันมีปิรันย่ามีหลายๆอย่างแล้วก็มีปลา กดอยู่ตรงนั้นด้วยคือมันเป็นร่องน้ำที่ไหลแรงสุดปลามันก็จะแบบถ้าเป็นปลาใหญ่ก็จะเข้ามานะครับในในตรงนั้นแล้วก็เป็นปลาพวกล่าเหยื่อก็จะรอลูกเหยื่ออยู่เราตกปลาอะไรก็ได้โดราด้าหรือว่าปิรันย่าหรืออะไรก็ได้ตกแล้วก็แล้วก็เอามาเป็นเหยื่อตรงนั้นเลยแล้วขณะที่เราตกอ่ะเราสามารถตกโดราด้านับเป็นคะแนนก็ได้นะครับโซดามีคะแนนที่สูงที่สุดใน ในในแม่น้ำหลักเนี่ย
Tem não, Jorginho. Jorginho.
นะครับ
Ô, Jorge.
นั่นเป็นปลาเหยื่อปลอมนะ
Jorge. Tem não, Jorge.
ก็วันนี้ตกสองอย่างนำกีบอกไม่ ไม่ชินกันวันนี้
Tem não, tem câmera não. Eu fui com ele o primeiro dia, tem câmera não.
เราก็ไม่ แมทชินกัน
Ele meio que tira foto.
<laughs> เออ
Não, ele mesmo filma, ele tem.
ขอให้ได้นะ ถ้าได้อะ ได้เยอะ
Ele tem duas só, câmeras aí, ó.
ไป ไปวันนี้ลำแรกเลยลำแรกออกเข้าหมายเลย อ่ะ มาถึงหมายเมื่อวานแล้วนะครับ แต่เช้าเช้านะหวังว่ามันจะขึ้นกัดนะโดราด้า เช้ามากเลย อ่า อ่าตัวนี้ก็ได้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 ว้า ยาก ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ นี่ อ่า ตัวนี้เอามาเป็นเหยื่อปิรายีบ้านะครับ ปิราลาล่าได้ตัวนี้หนึ่งตัว ปิรันย่าหนึ่งตัว เมื่อกี้ที่จับได้ นะตัวนี้ปิรันย่า ตัวนี้เป็น เออเขาเรียกอะไรนะบิคูด้านะครับเราเอามาตกปิรายีบ้า เฮ้ยเตรส ปิรายีบ้า no difícil eh
Difícil.
muy muy difícil
Mais difícil.
เอ อ่ะได้ปิรันย่านะครับแล้วเราก็จะเอาไปตกปลาใหญ่แล้วระหว่างนั้นเราก็จะมาตกโดราด้าตรงนี้หวังว่าจะเข้ามานะเพราะว่า มันได้คะแนนเยอะนะครับ ส่วนเนี่ยเมื่อกี้ฮาตาคนที่ได้ที่หนึ่งอ่ะเขาก็มามาใหม่นี่เหมือนกันเพราะวันแรกเขาได้ไปทั้งฝูงตรงนี้ตรงนี้มันเป็นแก่งที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เออหมายถึงว่าโดราด้าฉะนั้น เราก็เลยมาตรงนี้บ้างแต่ว่าปลามันน่าจะโดนฮาตาไปเยอะแล้วเรารอปลาฝูงใหม่มาแต่มันถ้าจะยากหน่อยอ่ะเพราะว่ามันต้องรอน้ำใหม่ด้วยหรือนะสักอย่าง <laughs> เราอย่างเขาเขามาไปเมื่อกี้เขาก็มาเขามาแป๊บเดียวเราก็ไปแล้วเพราะว่าเขาเอ้ยเรากูได้คะแนนแล้วเยอะแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มาดูตรงนี้ถ้ามีก็อยู่ต่อถ้าไม่มีก็ไปที่อื่นได้แต่เราเรา เราอย่างนั้นไม่ได้เขาเขาแทบจะไม่ตกปลาหน้าดินเลยแต่เราต้องตกปลาหน้าดินด้วยเพราะเราคะแนนตามเขาอยู่นะ
Desgraçado do boto. Desgraçado do boto.
อ๋อ โบโต
Isso, tem, tem.
Tem peixe ou tem boto?
Tem isca.
Ah, tem isca.
Tem boto também.
อ่ะ กว่าจะได้วางเหยื่อเสร็จนะครับเราก็มาลุ้นกันหวังว่าฟ้าประทานนะครับก็คนญี่ปุ่นส่วนมากเขาไม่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 ตกหน้าดินกันนะ เขาวัดเหยื่อปลอมเลยนะครับเขาไปถ่ายเรื่อยๆ เราหวังว่าตัวราด้าจะช่วยให้เรามีแต้มนะครับวันนี้ ถ้าไม่มีแต้มก็ อู้อู้นั่นน่ะกินแล้วกินแล้ว no no
Boto.
โบโต เนี่ยดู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  no โบโตอาไฮ ดูดูคันเนี่ยเนี่ย
Boto.
โบโต ดูดูปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยปลาโลมาปลาโลมาปลาโลมา ปลาโลมา ตีลงไปตีลงไปไม่ได้เลยปลาโลมา เห็นไหม ปลาโลมา มันฆ่าไป ถ้าเป็นปลาหน้าดินนะมันกระชากแรงวืดไปเนี่ยฮะปล่อยแล้ว no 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 pode joga quando joga lá pu boto chega no pode ตีไม่ได้นะตีตี ปัญหาคือตีปุ๊บ โลมาจะขโมยเลย
E bater lá e deixar as quietas aí essa linha.
เห็นไหม อืมตีไม่ได้ตีปุ๊บโลมามันรู้โลมาอยู่ในในอ่าวเนี้ย โอเค no match
Deixa só as duas, depois nós
dos สี่
usa.
joga lá พวก
Pegar mais isca.
สี่ ฮะเห็นไหมปัญหาคือมันตีเบ็ดไม่ได้อะตีถ้าตีเสียงดังลงน้ำปุ๊บโลมามันรู้เลยโลมามันได้ยินเสียงปุ๊บมันมาเลยอะมันโหดมากตีไม่ได้ตีปุ๊บตุบอย่างเงี้ยเห็นไหมตีปุ๊บตุบมันโลมามันรู้เลยเฮ้ยเสียงอยู่ไหนแล้วก็ไปดูตรงนั้นเลยมันโลมันรู้เสียงตะกั่วตกน้ำอะฉลาดมากๆโหดร้ายมาก เราได้แต่แบบว่าไปทิ้งเหยื่อแล้วก็วิ่งเรือกลับเข้ามามันจะได้ไม่รู้ไม่ได้ตามเรือมาไงต้องทิ้งเหยื่อไกลๆ ค่อยๆหย่อนเหยื่อมันไม่รู้ Você passa me, por favor. Passa, passa. โอ้ เออ ขอถึงสี่สิบห้าแต่ตัวเนี้ย เออ No thing thing จัดจะดีเลยอะ
Quarenta e cinco, né?
สี่ quarenta e cinco
Ela é boa pra pirarara, nós vamos usar ela.
โอเค โอเค อ่ะ
Aí não tem nada dela morrer, não.
สี่สิบห้าเซนแล้วตัวนี้ ผ่านตัวนี้สี่สิบแต้มมาแล้ว สี่สิบแต้มมาแล้วตอนเช้าทุกคนนี่นะครับปลาโดราด้าตัวปัญหาเมื่อวานนะใช้ metal jig นะครับ วันนี้เราจับโดราด้าเป็นเหยื่อได้นะครับวันนี้ไม่ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อยเป็น เอ่อเนี่ยได้แล้วได้โดราด้าแล้วเอามาเป็นเหยื่อเดี๋ยวเราก็จะใช้ตกปลานี้ตัวนี้ไปด้วยเนี่ยเข้าแผนแล้วถ้าถ้าอย่างนี้ทั้งวันเนี่ยตกได้สัก สิบตัวไม่ต้องถึงห้าตาสิบเก้าตัววันนี้ก็ยังมีแต้มอยู่นะ แต่แต่ขอให้ฝูงมันเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่โปรดเถอะเนี่ยได้แล้ววันนี้รอดแล้วไม่โดนหักคะแนนแน่นอนได้สี่สิบแต้มแล้วต่อไปก็ขอให้ปลาใหญ่สักตัวหนึ่งมากินอ่ะจะได้หลายร้อยแต้มอยู่ หืม โบโต อ๋อเต็งอิสกา ปลาโลมาเอาไปอีกแล้ว ปลาโลมามันเอาไปอีกแล้วดู ดูดูไปครับมันดึงดูมันดึงดูมันดึง มันคาบนะมันคาบเหยื่อ โบโตโบโต quanto point no point
Podia valer ponto, boto.
เนี่ย dos mil point เหมือนน่ะปลาโลมาน่าจะได้แต้มมาสองพันนะเนี่ย ดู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 คันมันดึงดูมันดึงดึงดึงวืดวืดวืดดูเป็นไงโบโตโบโต เนี่ยปลาโลมามันคาบเนี่ยเป็นไงเป็นไง เออ เอออ่าอ่าอ่า ลากไม่เลิก ลากไปยาวเลยนะเป็นร้อยเมตรเลยปลาโลมาคาบเหยื่อแต่ไม่ติดเบ็ดนะมันคาบมันคาบแล้วก็ถุยออกมาได้ นะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็หลุดเนี่ยเดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยตกปลาไปเรื่อยดูไปเรื่อย คือเป็นปัญหามากเลยเนี่ยทุกอย่างปัญหาตกตกในแม่น้ำคริสตาลิโนอ่ะตกข้างในอ่ะที่เราตกเหยื่อปลอมอ่ะก็จะเจอปัญหาแบบ เออเจอเข้าไปตกลาโลน่าจะดงจระเข้อย่างเมื่อวานไปนะดงจระเข้ อ่าเนี่ยฮะถุยไปแล้ว ถุยหลุดไปแล้วเนี่ยแล้วเก็บกลับมาได้ ว่าอยู่ในดงจระเข้อโรมาน่าก็ไม่ได้ไปตกพีคอกอะไรเงี้ยใช้เหยื่อเล็กๆลงไปเพื่อจะเอาพีคอกอะไรเงี้ยถ้าเกิดใหญ่ๆไม่กัดเงี้ยก็จะเจอปิรันย่านะครับ คือแล้วก็พอไปในตกปิรันคูตกปลาจิบปลาโลมามากวนมันก็ไม่กัดแหละนี่ตกเหยื่อเหยื่อหน้าดินโลมาก็มาคาบเหยื่อ ถ้าไม่คาบเหยื่อตีเหยื่อลงไปบางที ไอ้นี่ก็กินปิรันย่าก็กินเหยื่อหมดอุปสรรคเยอะมากอุปสรรคเยอะมากเนี่ยอยู่อยู่บนเกาะอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โหตัวลิ้นอะไรเนี่ยกัดเต็มไปหมดเลยเนี่ยคือ ต้องสู้กับตัวเองสู้กับทุกคน <laughs> สู้กับทุกอย่าง สุดยอดอะ เดี๋ยวเราไปปล่อยเหยื่อใหม่นะปลาโลมาขโมยเหยื่อไปสองอันลงไปสามอันขโมยเหยื่อไปได้สองอันอ่ะคิดดูโหดปะ
Só pensa errado mesmo.
É.
Certo é certo mesmo.
Igual isso, igual, você pensou igual meu pai falou. Se o piloteiro quiser umas, umas iscas, um bolo das outras, pode pôr que não, não vai resultar.
Lógico, aí, porque assim, pra ter a regra certa,
Não tem, não é, não tá na competição, mas resiste.
corretamente.
É igual, igual
มันไม่กัดวะ
Nós descemos lá para Santos lá, nós era sete canoas. Aí de noite lá, conheci esse cliente lá, tal, tal, pescar no dia. Era oito dias, oito dias de trabalho, só que seis dias pescado. Primeira coisa que a gente vai tudo isso, se tiver, né? Rapaz, naquele dia ficou bravo, hein, o piloto. Aí o, o dono do barco lá pediu pra cada um levar duas varas grandes se quiser, alugar lá. Alugar lá. É a praia caralho,
มาแล้วมาแล้วมาตัวละมาตัวละ
Tá doido. Eu fui pra praia, ela não tá bom certo.
มาตัวละมาตัวละมามาขอเหอะขอตัวนี้
Pegar ela.
ออนจี
Bem rápido por causa do boto, viu?
ซีซีซีออนจีเขาต้องต้องรีบต้องรีบหมุนด้วยเพราะว่าปลาโลมามันจะมาแล้วมันหลุดง่ายด้วยปลาโลมามันจะมาปลาโลมามันจะมานะทุกคนนี่ไม่หลุดแน่ No necesita. อ้าวอ้าวโดนเลยอ้าวโดราดาจี
Quarenta e
Quarenta e três
um?
quatro
Não,
อ๋ออ๋อ
cinco é aqui, né?
อ๋อ
Trinta e cinco é aqui, ó.
วัน
Quarenta e...
Sete
E quarenta e sete.
วันแต่เซผ่านนะครับนะผ่านมาสองเซนนะมันต้องได้สี่สิบห้าตัวนี้สี่สิบเจ็ดผ่านนะวันนี้นะครับได้สองตัวแล้วนะครับสองตัวแล้วทุกคนนะกิน micro jig metal jig เมื่อวานไม่เข้าใจว่าทำไมสิบตัวหลุดสิบตัวนะครับแต่วันนี้ได้แล้วนะใส่เห็นไหมใส่อิเซมาทะลุไว้เลยใส่อิเซมาพ่วงไปอีกตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ผู้ด้วยนะครับมันถึงอยู่เนี่ยเกี่ยวเนี่ยไม่หลุดเลยนะคัน element เลยวันนี้หวังว่ามันจะมาไม่เลิกนะตัวนี้เก็บไว้เป็นเหยื่อตกไอ้พวกปลากดปิราลาปิราอีบ้านะมาแล้วแปดสิบแต้มโอเค listo pronto อ่าตอนนี้นะให้เรืออีกลำหนึ่งที่เป็นเรือกรรมการนะครับให้ไปหลอกให้ไปหลอกปลาให้วิ่งวิ่งหลอกปลาโลมาเพราะปลาโลมามันมันตามเราอยู่มันแอบมันรออะไรเงี้ยมันรู้ว่าเราเรือเราอยู่นี้นะครับก็เดี๋ยวใช้เรือหนึ่งลำหนึ่งวิ่งหลอกให้มันสับสนแล้วเราก็ไปทิ้งเหยื่อดูสิต้องแข่งกับอะไรบ้าง <laughs> นี่คือเทคนิคนะหลอกให้เรือหนึ่งลึงติดเครื่องออกไปแล้วเราก็ทำไปติดเครื่องไปด้วยกันแล้วก็เราก็หยุดเรือเราแล้วก็เราก็กลับมา <laughs> แต่ทิ้งเหยื่อไกลๆนะ
Uma do lado, outro do outro. Se você quiser sentar na cadeira é melhor. Você, você vai em pé.
เออเออ
Você vai em pé?
เนี่ย senta aqui yo dois
Fechou. Aí você solta uma, depois você solta outra.
สี่สี่เราต้องปล่อยคันคันนี้ก่อนนะครับสายมันเยอะกว่าตัวนี้ก็มอนสตราเหมือนกันปล่อยสายน้อยกว่านะครับแล้วเขาก็จะปล่อยนู่นอีกคันหนึ่งสามคันวันนี้เหยื่อสดกี่คันก็ได้เขาบอกไปหาปลามา <laughs> แปดสิบแต้มเว้ยเช้านี้นั่นปลาโลมาเอานี้ไปแล้วโอ้ปลาโลมาปลาโลมาโอ้ปลาโลมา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 อ๋อเห็นไหมให้เรือมึงไปหลอกก็ไม่ได้นี่เนี่ยดูมันเอาอีกเอาอีกมันปล่อยปล่อยให้มันปล่อยดูปลาโลมามันโหดแค่ไหนอ่ะดึงคันไปเลยเมื่อกี้อย่างน้อยเหลือสองคันเว้ย ให้เรือลำนึงวิ่งวิ่งหลอกไปก่อนก็ไม่ได้ผลนะครับ <laughs> ไม่ได้ผลมันตามมันก็ตามเราด้วยอ่ะ ไม่ได้ผล ได้สามคันมันขโมยเหยื่อไปคันหนึ่งอ่ะนี่ถ้าเกิดมีมาตกคันเดียวนะโคตรสวย <laughs> มันขโมยเหยื่อได้หมดเลยอ่ะนะตอนนี้สามคันตอนนี้เหลือเหลือสองคันแล้วนะครับเหลือสองคันแล้วเอาเรืออีกลำนึงไปปล่อยเหยื่อไม่ได้นะเขาให้ใช้เรือลำนึงลำนึงแค่กรรมการไม่ไม่ช่วยเราไม่ได้ นะช่วยเราแค่เราขึ้นไปเรือเขาไม่ได้อ่ะว่างั้นเถอะ ลองสีรุ้งดูนะครับสิบห้ากรัมเอาขึ้นมาหน่อยได้ไปไกลหน่อยสีรุ้งไม่โทษจิกนะครับเดี๋ยวลองดู เพราะมันเริ่มเริ่มช้าแล้วลองเปลี่ยนสีดู
Um dia.
เออ yeah onde
Aqui mesmo na região aqui. Pra- lá pra baixo, no, pra baixo da pousada.
เออ
Tem um lugar lá, já peguei. Muito bom.
Aqui não não bom?
É bom. Aqui os pontos é bom, tudo bom.
Sim.
É só.
Aqui bom, porque dourada,
É, dourada, é bom, porque é dourada.
dourada, esto.
Aí você solta igual nós tá soltando lá e parando aqui, pescando dourada, é bom.
Sí. Em posso dar cristal, só só pirarara.
Pirarara também, Piraíba.
No, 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 no dourada.
Ah, igual dourada não.
Sí. <laughs> Aqui, dois.
Aqui, aqui.
Isso boa? Dourada?
A isca?
Hum. Boa, boa, sim? Muito boa! <laughs> Tá, só, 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 só. <laughs> นี่ Tudo peixe ปลา
Pirarara é boa.
สีบัว นี่ บิคูด้านะครับ
Bicuda.
สตาร์บอยนะครับ ลากลากมาเลื้อยไปเลื้อยมา โดนบิคูด้ามาตัวเอาไปเป็นเหยื่อเหมือนกันนะครับ วันนี้วันเหยื่อสดนะ ตกเหยื่อปลอมก็ได้ ระวังตกเหยื่อปลอมไปเนี่ยก็รอ <sighs> รอให้ปลากดมากิน แต่เราต้องหนีปลาโลมา <laughs> มาระหว่างนั้น let's go โดราด้าต่อ นกมาคอล มีคนนกมาคอล อยู่เป็นคู่อะ สุดยอด จะ สิบเอ็ดโมงแล้วมั้งเนี่ย มาตอนแรกมาให้ดีใจสองตัวไม่มาแล้ว ตรงนี้มันขึ้นกัดอยู่นะกัดลูกปลาแต่หาเหยื่อที่มัน ที่มันถูกใจปลาไม่ได้อะ ก็ดีก็เล่นแล้ว micro jig ก็เล่นแล้ว นี่คือแบบว่าเล็กแล้วนะแต่เหยื่ออื่นนะ มันตีไม่ถึงอ่ะมันตีไม่ถึงฝูง แล้วเราเรือไปจอดตรงนั้นไม่ได้ด้วยเพราะว่าน้ำมันแรง ไล่ลูกปลาในน้ำแรงๆเลยอะ วันแรกมาฮัตตะตีผิวน้ำมันกระจายเลยดูวิดีโอเข้ามาตอนนี้ไม่เอาตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันโดนไปเยอะโดนมันยี่สิบกว่าตัวแล้วอะ ฝูงมันคงเหลือน้อยอะไม่มีฝูงใหม่มาอย่างที่บอกอะ เดี๋ยวลองนี้พักหนึ่งไม่มีเราต้องย้ายแล้วเพราะมันมันกัด นะ อยู่ทั้งวัดไม่ได้แล้วเหมือนเมื่อวาน โบโต
Amigo.
เขาบอกลงมาเพื่อนรัก โลมาขโมยเหยื่ออีกแล้วกินอีกแล้วเนี่ยเขาบอกว่า ปลาโลมาเป็นเพื่อนใช่ไหม โคตรเบื่อเลยอ่ะตกยังไงเนี่ยตกเหยื่อสดโลมาก็มาคอยกินโคตรเซ็ง
Não é o peso que manda, é a corda.
เหมือนมาตกกระพงบุฟเฟ่เลยครับอย่างนี้เคาะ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  รับรองว่าคนอื่นไม่ได้แซงเราที่ฮาตาตีกินอ่ะ เขาก็มาวันแรกจะเหยื่อใหญ่ตีกินวันนี้ไม่กินแล้วแล้วมันน้อยลงด้วยก็เหมือนเรามาเก็บตกอ่ะต้องมาเก็บตกเอา เหยื่อไมโครพ่วง
O cara tá tentando arrancar lá agora.
โบโต นั่นไงปลาโลมาโบโต โบโต ฮะ
Oi.
โอ้ย โบโตอ๋อ โบโต หืม ลองดูดิเป็นปลาอะไร ถ้าเป็นปลาปิรันย่านี่ใช่สุดยอดเลยอะ ปลาโลมาหรือเปล่าอย่าให้เป็นปลาโลมาเลย โบโต สิเห็นไหมปลาโลมาขโมยเหยื่อเราอีกแล้ว โลมา ปล่อยที่ที่ปล่อยเธอ โอ้ย ปลาโลมามันขโมยเหยื่อจัดเลยอ่ะ มันเจอเหยื่อเราอ่ะเหวี่ยงใหม่ก็ไม่ได้ เห็นนะไม่ติดเบ็ด เอาไปทั้งอันเลยเนี่ยที่เกี่ยวปากเกี่ยวหัวปลาไว้อะนะไม่ติดเบ็ด มันเทพมาก เทพแบบ เห็นความลำบากหรือยัง อูลัมเบอร์เริ่ม ลงมาคาบทิ้งอย่างเดียวเลย
กรรมการก็ไม่ยอมมาด้วยพลเรือไม่ยอมมาด้วย